สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดเผยเคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนมองข้ามแต่กลับมีพลังอย่างยิ่งในการฟื้นฟูขาให้แข็งแรงและป้องกันการหกล้มโดยไม่ต้องพึ่งยาแพงหรืออาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น รู้หรือไม่ว่าแค่การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยมันเทศนึ่งร้อนๆเพียงครึ่งหัวโรยเกลือเซลติกหรือเกลือทะเลสักเล็กน้อยแล้วรับประทานก่อนอาหารเช้าหลังดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขารักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลและลดอัตราการหกล้มในผู้สูงวัยได้ถึงเกือบครึ่ง งานวิจัยจากฝรั่งเศสยืนยันแล้วว่าการดูแลตัวเองด้วยอาหารเช้าที่อุดมด้วยไฟเบอร์ และแร่ธาตุเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เดินคล่องแคล่วขึ้นแต่ยังช่วยลดอาการชาตะคริวและเพิ่มความมั่นใจในการยืนหรือเคลื่อนไหวได้อย่างเห็นผล กิจวัตรยามเช้าเล็กๆเหล่านี้แม้จะดูธรรมดาแต่มีอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตผู้สูงวัยดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือแร่เล็กน้อยทันทีหลังตื่นเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบรรเทาความตึงของกล้ามเนื้อจากนั้นลองฝึกยกขาและทรงตัวในห้องนอนเพียงไม่กี่นาทีจะช่วยกระตุ้นสมองและร่างกายให้พร้อมรับวันใหม่ด้วยความมั่นคงและสดชื่น ช่องฉลาดในวัยชราอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมดูแลสุขภาพขาของตัวเองตั้งแต่วันนี้เพราะขาที่แข็งแรงคือกุญแจสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระมีความสุขและมั่นใจในทุกย่างก้าววิดีโอนี้จะเผยทุกขั้นตอนอย่างละเอียดรับรองว่าทุกคนทำตามได้ง่ายๆที่บ้านแน่นอนค่ะ ในช่องคอมเมนต์ถ้าไม่ใช่ให้พิมพ์ศูนย์ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ร่างกายของคุณเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อทีละน้อยโดยเฉพาะที่ขาหลังอายุ 60 ปีหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ไม่สามารถเดินไกลๆได้ลุกจากเก้าอี้ยากขึ้นมีโอกาสหกล้มบ่อยขึ้นและต้องใช้ไม้เท้าวอล์กเกอร์หรือแม้แต่การดูแลเต็มเวลาสำหรับผู้สูงวัยนับล้านคนต่อปีคือโรคซาโคพีเนียสิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับผมคือการสูญเสียกล้ามเนื้อไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีไข้หรืออาการตะคริวใด ฮ่าฮ่า มันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาโดยเงียบๆขาของคุณจะรู้สึกหนักขึ้นในเช้าวันหนึ่งวันต่อมาคุณเริ่มเดินสะดุดขอบฟุตบาทเล็กน้อยคุณคิดว่า เราแค่แก่ขึ้นเองวันหนึ่งที่ต้องใช้แขนช่วยดันตัวเองขึ้นจากเก้าอี้เพื่อยืนขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดอายุที่มากขึ้นไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอแต่เป็นเพราะคุณสูญเสียสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณช่วยเหลือตัวเองได้คือความแข็งแรงของขานั่นเองตามที่สถาบันผู้สูงอายุแห่งชาติของสหรัฐกล่าวไว้หากไม่ทำอะไรเลยผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขาถึง 33% ภายใน 10 ปีและไม่ใช่แค่เรื่องความสวยหรือความแข็งแรง คุณจะเสียสมดุลเมื่อขาไม่มีแรงความเสี่ยงที่จะล้มสูงขึ้นก้าวสั้นลงเดินช้าลงอาจเริ่มลากเท้าตัวเองการไหลเวียนเลือดก็จะแย่ลงการเคลื่อนไหวถูกจำกัดและผลกระทบในช่องท้องจะเริ่มขึ้นเมื่อขาอ่อนแรงไขมันหน้าท้องจะมากขึ้นความหนาแน่นของกระดูกลดลงนอนหลับไม่สนิทอยากอาหารลดลงและหลงลืมง่ายสิ่งที่หนักใจที่สุดคือความรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายที่ไม่ฟังคำสั่ง ทำไมอาการนี้ถึงเกิดขึ้นหนักในตอนเช้า เพราะร่างกายคุณอยู่ในสภาพอดอาหารเป็นเวลานาน 7-9 ชั่วโมง หลังจากนอนหลับหากคุณไม่ทานอะไรเลยหลังตื่นนอนร่างกายจะเริ่มดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานสำหรับผู้สูงวัยการสร้างกล้ามเนื้อช้ากว่าตอนหนุ่มสาวอยู่แล้ว อันตรายมาก ถ้าไม่หยุดกระบวนการนี้ด้วยอาหารเช้าที่ถูกต้องขาคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย ดังนั้นการสูญเสียกล้ามเนื้อที่ขาจะรบกวนสมดุลของระบบเผาผลาญทั้งร่างกาย ไม่ใช่แค่ทำให้อ่อนแอการไหลเวียนเลือดที่ขาจะลดลงเลือดไปเลี้ยงขาน้อยลง และอาการต่างๆ ก็จะเริ่มปรากฏ เช่นตะคริวที่ขามือเท้าสั่นชาหรือไม่มีความรู้สึก และปัญหาเกี่ยวกับการประสานงานร่างกายขณะเดินหรือขึ้นบันไดด้วยเหตุนี้ผู้สูงวัยจำนวนมากที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงก็ยังคงอ่อนแรงลงนั่งอยู่กับที่และต้องพึ่งพาผู้อื่นแม้แต่กิจวัตรประจำวัน แต่ข่าวดีคือถ้าคุณเริ่มลงมือเร็วร่างกายคุณยังสามารถฟื้นฟูตัวเองได้คุณสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อกลับมามีแรงขาสมดุลดีขึ้นไม่ตะคริวและที่สำคัญคือคงความเป็นอิสระในทุกย่างก้าวได้หากเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้ากินอาหารที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมต่อไปนี้เราจะพาไปดูว่าอาหารอะไรที่วิทยาศาสตร์เรียกว่าเพื่อนแท้ของกล้ามเนื้อขาพร้อมตัวเลือกอาหารเช้าง่ายๆที่อาจเปลี่ยนวิธีเดินของคุณการลุกจากเก้าอี้และคุณภาพชีวิตหลังอายุ 60 ไปเลย สมชายอายุ 69 ปีสมัยก่อนเคยเป็นวิศวกรก่อสร้างเดินทางไปทั่วประเทศไทยปีนเขาเดินป่าขึ้นนั่งร้านไม่เคยเหนื่อยเลยแต่ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาขาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาตึงบางวันเท้าหนักเหมือนตะกั่วบางวันก็ชาก้าวแรกในตอนเช้าช้าและไม่มั่นคงเหมือนจะขยับเครื่องจักรเก่าๆวันหนึ่งเขาสะดุดขั้นบันไดต่ำๆตอนเดินออกไปรับหนังสือพิมพ์หน้าบ้าน แม้ไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่เขากลัวเพราะรู้สึกว่า กำลังสูญเสียอะไรบางอย่างอย่างช้าๆไม่ใช่แค่เพราะล้มแรงขาที่เคยคิดว่าแข็งแรงก็เริ่มหายไปภรรยาก็สังเกตเห็นด้วยว่าเขาเดินช้าลงเดินไม่มั่นคงต้องใช้มือทั้งสองดันหัวเข่าทุกครั้งที่ลุกขึ้นจากโซฟาไม่กระตือรือร้นที่จะไปเดินเล่นที่สวนลุมพินีตอนเช้าเหมือนแต่ก่อนเธอเริ่มรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเขาบอกว่าเริ่มเป็นตะคริวที่ขาบ่อยขึ้นตอนกลางคืน สมชายไม่ได้ป่วยโรคร้ายแรงไม่มีเบาหวานไม่มีข้อเสื่อมหมอแอบเรียกอาการนี้ว่า ช่วงหลัง 60 เป็นช่วงที่กล้ามเนื้อหายไปอย่างเงียบๆโดยเฉพาะขาที่ต้องรับน้ำหนักตัวทั้งหมดและช่วยให้คุณลุกขึ้นจากเฉลียงห้องรับแขกหรือห้องน้ำหลังจากล้มวันนั้นสมชายเริ่มค้นหาข้อมูลพูดคุยกับนักโภชนาการดูวิดีโออ่านบทความ จนได้รู้สิ่งที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนอาหารเช้าอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ขาคุณแข็งแรงขึ้นหรืออ่อนแอลงก็ได้เขาเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ข้ามมื้อเช้าอีกต่อไปงดกาแฟดำตอนท้องว่างเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อฟื้นฟูการไหลเวียนเลือดที่ขาลดอาการขาอ่อนแรงสมดุลดีขึ้นและสำคัญที่สุดคือลุกขึ้นยืนได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวล้มเขาเริ่มต้นเช้าด้วยอาหารที่ไม่ได้หรูหราอะไรแต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการ3 สัปดาห์ผ่านไปเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งแรกลุกจากเตียงง่ายขึ้นไม่มีอาการลังเลหรือขาหนักตะคริวตอนกลางคืนก็หายไปกลับมาเดินเล่นรอบบ้านได้จากนั้นก็ค่อยๆเดินที่สวนลุมพินีจนถึงเดือนที่2เขาเดินต่อเนื่องได้เกือบ2 กิโลเมตรทุกเช้าเขามักจะบอกภรรยาว่าเหมือนได้ขาคืนมาแล้วด้วยการปรับแค่กิจวัตรประจำวันเพียงเล็กน้อยและไม่ต้องใช้ไม้เท้าหรือคนช่วยสมชายก็กลับมามีขาแข็งแรงเป็นอิสระมีพลังในวัย60ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้คุณก็ทำได้ ไม่ต้องพึ่งโชคขอแค่รู้จุดเริ่มต้นต่อไปนี้ผมจะพาไปดู 5 อาหารเช้าที่สมชายเลือกทาน และผู้สูงวัยอีกนับพัน ที่ใช้เทคนิคนี้เพื่อสร้างขาที่แข็งแรงมั่นคง และเชื่อถือได้ที่สุดอาหารเช้าที่ดีที่สุดคือ ไข่ทั้งฟอง ไม่มีอะไรง่าย หรือให้ผลดีไปกว่านี้สำหรับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะที่ขา ไข่มีกรดอะมิโนจำเป็นแทบทุกชนิดที่ร่างกายต้องใช้ในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะไข่แดงที่ซ่อนประโยชน์ไว้อย่างมากมาย ทั้งวิตามินดี B12 โคลีน และลูซินีน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญให้ร่างกายสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อ ซึ่งมีความสำคัญกับขามาก เพราะขาเป็นจุดที่กล้ามเนื้อเสื่อมลงได้ง่าย หลังอายุ 60 จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่รับประทานไข่ 2 ฟองทุกเช้า เป็นเวลา 8 สัปดาห์มีพัฒนาการด้านความแข็งแรงของขา และความสามารถในการดูแลตัวเองที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนอกจากนี้ไข่ ยังช่วยส่งเสริมระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้ควบคุมการทรงตัวการเดิน และลดความเสี่ยงต่อการหกล้ม ซึ่งถือเป็นผลกระทบที่อันตรายจากการสูญเสียกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุไข่ที่มีวิตามิน B12 ยังช่วยปกป้องปลอกไมอีลินของเส้นประสาท ช่วยให้สมองกับขาสื่อสารกันได้ดีขึ้น ทำให้เดินมั่นคงขึ้นเซนขาน้อยลง และก้าวเดินไม่พลาดง่ายๆ นอกจากนี้ไข่ ยังให้ธาตุเหล็ก ที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิต และนำออกซิเจนไปสู่กล้ามเนื้อขา เพราะผู้สูงวัยมักขาดแร่ธาตุนี้รับประทานไข่ ทั้งฟองอย่าทิ้งไข่แดงควรรับประทานภายใน 30-60 นาที หลังตื่นนอนเพื่อประโยชน์สูงสุดต้มกินเปล่าๆ จะดีที่สุด เพราะคงคุณค่าทางโภชนาการโดยไม่เพิ่มไขมันหรืออาจเจียวเร็วๆกับผักโขมหรือมะเขือเทศ ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และแมกนีเซียมที่ช่วยดูแลกล้ามเนื้อขาส่วนล่างให้แข็งแรงทุกเช้าไข่หนึ่งฟองไม่ใช่แค่เพียงมื้อเช้าแต่คือเกราะป้องกันสำคัญต่อการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อขาแบบเนีย บอบอและคุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงถ้ากินต่อเนื่อง 30 วันตะคริวน้อยลงขาแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญไม่ต้องคอยยันพนักเก้าอี้เวลาจะลุกอีกต่อไป อาหารเช้าอย่างที่2ซีเรียลโรยเมล็ดเจียข้าวโอ๊ตจะให้พลังงานคงที่แก่กล้ามเนื้อเพื่อใช้งานได้ตลอดเช้าหากไข่เปรียบเหมือนเชื้อเพลิงข้าวโอ๊ตก็เหมือนแบตเตอรี่และเมื่อกินร่วมกับเมล็ดเจียส่วนผสมง่ายๆนี้จะกลายเป็นตัวช่วยเสริมความแข็งแรงให้ผู้สูงอายุช่วยยับยั้งกล้ามเนื้อขาลีบและส่งเสริมการไหลเวียนเลือดไปขาเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นใยอาหารละลายน้ำที่พบมากในข้าวโอ๊ตจะช่วยลดการอักเสบเพิ่มการดูดซึมสารอาหารให้กล้ามเนื้อและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อระดับน้ำตาลคงที่ร่างกายจะรับโปรตีนและแร่ธาตุที่จะ มันเป็นในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อขาได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญลดลงหลังอายุ 60 ปีเมล็ดเจียยังอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 แคลเซียมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสารอาหาร 4 ชนิดนี้สำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อการส่งสัญญาณประสาทและช่วยป้องกันตะคริวขาโดยเฉพาะตอนกลางคืนที่มักเป็นมากในผู้สูงวัยแมกนีเซียมในเมล็ดเจียช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบที่ขาโพแทสเซียมก็ช่วยรักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์ทำให้เลือดนำออกซิเจนและสารอาหารไปถึงกล้ามเนื้อขาเล็กๆที่มักถูกมองข้ามได้ดีขึ้น วิธีทำก็ง่ายๆผสมข้าวโอ๊ต3ช้อนโต๊ะกับน้ำหรือนมถั่วต้มจนข้าวนุ่มแล้วเติมเมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันจะเติมกล้วยหอมฝานหรือบลูเบอร์รี่เพิ่มความหวานตามธรรมชาติและเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระก็ได้รับประทานขณะอุ่นๆภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอนจะดีที่สุดผู้สูงอายุที่เปลี่ยนมากินข้าวโอ๊ตและเมล็ดเจียตอนเช้ามักสังเกตได้ว่ายืนได้นานขึ้นเดินขึ้นบันไดได้คล่องขาไม่ปวดและมีแรงทนมากขึ้นตะคริวกลางคืนก็น้อยลงแสดงว่ากล้ามเนื้อได้รับการดูแลและฟื้นฟูอย่างแท้จริงข้าวโอ๊ตจึงเป็นมากกว่ามื้อเช้าแต่คือรากฐานที่ช่วยให้ผู้สูงอายุหลัง 60 รักษาความแข็งแรงความเป็นอิสระและใช้ชีวิตได้เต็มที่ อาหารเช้าที่ 3 กล้วยหอมไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กล้วยหอมถูกขนานนามว่ายาเกลือแร่จากธรรมชาติสำหรับผู้สูงวัยเพราะกล้วยหอมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ช่วยป้องกันตะคริวขาส่งเสริมการไหลเวียนเลือดเพิ่มการหดตัวของกล้ามเนื้อและช่วยคงความแข็งแรงของขาในคนอายุเกิน 60 ปีเนื่องจากมีโพแทสเซียมสูงโดยเฉพาะเมื่อรับประทานหลังตื่นนอนซึ่งร่างกายมักขาดแร่ธาตุสำคัญกล้วยหอมขนาดกลาง1ผลให้โพแทสเซียมราว 400 มิลลิกรัมหรือประมาณ 10% ของที่ควรได้รับต่อวันโพแทสเซียมจำเป็นต่อการรักษาไฟฟ้าในเยื่อหุ้มเซลล์กล้ามเนื้อเพื่อให้กล้าม เนื้อหดตัวและประสานกันได้ดีกล้ามเนื้อที่ขาดโพแทสเซียมมีโอกาสผิดจังหวะหรือกระตุกทำให้เกิดตะคริวตอนกลางคืนหรือขากระตุกเมื่อกำลังพักผ่อนซึ่งพบมากในผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่ทานยาขับปัสสาวะหรือดูดซึมแร่ธาตุได้น้อย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาดาพบว่าผู้สูงวัยที่กินกล้วยเป็นประจำมีโอกาสเกิดตะคริวขาน้อยลง 33% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่กินกล้วยหรือกินอาหารที่มีโพแทสเซียมน้อยกล้วยหอมยังมีวิตามิน B6 สูงซึ่งจำเป็นต่อการส่งสัญญาณประสาทระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อขาส่งผลให้เดินมั่นคงและประสานงานได้ดีขึ้น แต่กล้วยหอมก็ไม่เหมาะกับทุกคนหากมีโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ต้องควบคุมน้ำตาลหรือมีโรคไตเรื้อรังการได้รับโพแทสเซียมมากเกินไปอาจเป็นอันตรายทำให้น้ำตาลสูงหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ควรเลือกกล้วยหอมลูกเล็กและยังไม่สุกจัดเพราะน้ำตาลน้อยกว่าและมีแป้งต้านทานการย่อยซึ่งช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ควรกินหลังอาหารเช้าหลักไม่ควรกินตอนท้องว่างเพื่อลดความเสี่ยงที่น้ำตาลจะพุ่งควรกินรวมกับข้าวโอ๊ตเมล็ดเจียหรือโยเกิร์ตกรีกเพื่อเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและรักษาระดับพลังงานให้สมดุลสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีปัญหาสุขภาพพื้นฐานกินกล้วยหอมเล็ก1ลูกในตอนเช้าก็เพียงพอช่วยปกป้องกล้ามเนื้อขาทำให้เดินมั่นใจและชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยราคาย่อมเยาย่อยง่ายแต่ถ้าใช้ให้ถูกทางกล้วยหอมจะกลายเป็นโล่ปกป้องขาให้คุณมีแรงก้าวเดินและมั่นใจในแต่ละวัน อาหารเช้าชนิดต่อไปโยเกิร์ตกรีกนี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากหยุดการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวโยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนเกือบ2เท่าของโยเกิร์ตธรรมดาเนื้อข้นเพราะผ่านการกรองถึง3รอบเพื่อขจัดของเหลวส่วนใหญ่โยเกิร์ตกรีกจึงเหมาะมากกับผู้สูงอายุเกิน 60 ปีที่ต้องการรักษาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาเพราะมีโปรตีนคาเซอีนที่ย่อยช้าตอนนอนร่างกายจะอยู่ในสภาวะแคตาบอลิกคือดึงกล้ามเนื้อมาสร้างพลังงานซึ่งสำหรับคนสูงวัยที่ฮอร์โมนและเมตาบอลิซึมเปลี่ยนไปอยู่แล้วการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ อาจจะช้าเป็นพิเศษหากเช้าตื่นมาไม่รีบกินโปรตีนที่เหมาะสมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะที่ขา ซึ่งอ่อนแอ จากกิจกรรมน้อยการไหลเวียนน้อย และฮอร์โมนลดลงจะเสื่อมสภาพต่อเนื่องกรดอะมิโนลิวซีน ในโยเกิร์ตกรีกก็มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ และโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ 17 กรัมพบในโยเกิร์ตกรีกปริมาณ 170 กรัมต่อมื้อนอกจากนี้โยเกิร์ตกรีก ยังมีแคลเซียม และวิตามินดีสูงส่งเสริมกระดูกที่แข็งแรง และการทำงานประสานระหว่างกล้ามเนื้อ และเส้นประสาท ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการทรงตัวที่ดีขึ้น และการเดินที่คล่องตัวขึ้น อีกทั้งจุลินทรีย์โปรไบโอติกในโยเกิร์ตกรีกซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงสุขภาพลำไส้ยังช่วยดูดซึมสารอาหาร และลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งส่งผลดีต่อการไหลเวียนโลหิตที่ขางานวิจัย จากมหาวิทยาลัยมหิดล ในเนเธอร์แลนด์ระบุว่าผู้สูงอายุที่รับประทานเคซีน โปรตีน 20 กรัมทุกเช้าควบคู่กับการออกกำลังกายเบาๆพบว่ามีความแข็งแรงของขา เพิ่มขึ้นชัดเจนภายใน 6 สัปดาห์และกลุ่มเดียวกันยังมีอาการเป็นตะคริวที่ขาลดลงในเวลากลางคืน และการทรงตัวดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทนโยเกิร์ตกรีกได้ดีหากคุณมีปัญหาการย่อยแลคโตสหรือแพ้นมให้มองหาโยเกิร์ต ปิดที่ปลอดแลคโตสหรือเลือกผลิตภัณฑ์จากนมแพะหรือนมแกะที่ย่อยง่ายกว่าควรหลีกเลี่ยงโยเกิร์ตสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลหรือแต่งกลิ่นสังเคราะห์เพราะน้ำตาลสามารถกระตุ้นการอักเสบขัดขวางการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้สูงวัยสูงขึ้นควรรับประทานโยเกิร์ตกรีกภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอนหรือประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากออกกำลังกายเบาๆในตอนเช้าเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพิ่มผลไม้เบอร์รี่ไม่หวานอบเชยหรือเมล็ดเจียเพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าสารอาหารโยเกิร์ตกรีกจึงเป็นเพื่อนคู่ใจระยะยาวของขา เพราะโปรตีนสูงย่อยง่ายและประยุกต์รับประทานได้หลากหลายช่วยให้คุณตื่นเช้าด้วยความสดชื่นทรงตัวมั่นคงและพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ เมนูอาหารเช้าข้อที่ 5 แซลมอนย่างกระทะอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งควรมีแซลมอนหรือปลามันอื่นๆเช่นปลาทูปลาซาดีนในมื้อเช้าหากต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาหลังอายุ 60 ปีกรดไขมันโอเมก้า 3 โดยเฉพาะ EPA และ DHA ซึ่งอุดมในปลาพวกนี้เป็นสารสำคัญที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและเพิ่มการดูดซึมโปรตีนในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเมื่อรวมกันจะช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูความแข็งแรงของขาและชะลอการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อตามวัย งานวิจัยของวารสารโภชนาการคลินิกแห่งอเมริกาพบว่าผู้ใหญ่ไทยอายุเกิน 65 ปีที่รับประทานปลามันสัปดาห์ละ 2 มื้อมีมวลกล้ามเนื้อขามากกว่าผู้ที่รับประทานแต่เนื้อแดงหรือไม่กินปลาเลยถึง 27% นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเดินดีขึ้นทรงตัวดีขึ้นและความเสี่ยงล้มจากขาอ่อนแรงลดลงถึง 36% กลุ่มที่กินปลายังมีข้อได้เปรียบที่สำคัญคือการลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นปัจจัยลับที่ทำให้กล้ามเนื้อขาเสื่อมถอยโดยไม่รู้ตัว นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายแล้วปลาแซลมอนปรุงสุก 100 กรัมยังมีวิตามิน B12 และ D สูงซึ่งจำเป็นสำหรับการส่งสัญญาณประสาทกล้ามเนื้อช่วยให้กล้ามเนื้อและสมองประสานกันเวลาขยับวิธีเตรียมที่ง่ายที่สุดคือย่างด้วยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ 3-4 นาทีต่อข้างเสิร์ฟพร้อมมันเทศสอบผักนึ่งหรืออะโวคาโดฝานบางๆเพื่อเพิ่มแร่ธาตุและไขมันดีในมื้อเช้าหากไม่มีเวลาเตรียมปลาในตอนเช้าให้เลือกแซลมอนรมควันแบบไม่เติมน้ำตาลหรือทาน้ำมันปลาคุณภาพสูงแทน แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าอาหารจริงดีกว่าอาหารเสริมหมายเหตุ หากคุณมีปัญหาในการย่อยไขมันตับไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูงควรทานในช่วงท้องว่าง และเริ่มจากปริมาณน้อยเลือกปลานึ่งหรืออบแทนปลาทอด หากรู้สึกอืดแน่น หรือลำไส้ย่อยช้าให้ลดเหลือสัปดาห์ละครั้ง และควรปรึกษาแพทย์เรื่องการทานรวมกับเอนไซม์ย่อยอาหาร ปลามันเช่นปลาแซลมอนไม่ได้ให้แค่โปรตีน แต่ทำหน้าที่เหมือนน้ำมันหล่อลื่นธรรมชาติของร่างกาย ช่วยให้กล้ามเนื้อนุ่มนวลฟื้นฟูง่าย และพร้อมใช้งานอยู่เสมอที่สำคัญคือช่วยปกป้องขาของคุณจากการเสื่อมแบบเงียบๆที่มาพร้อมวัยขอให้จำไว้ว่าต่อให้อายุเท่าไรเพียงรับประทานปลาแซลมอนมื้อเช้าสัปดาห์ละครั้งก็ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ เพื่อให้เดินมั่นคงทรงตัวดีและใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง เมนูที่ซ่อนอยู่เกลือแร่ธรรมชาติกับมันเทศนึ่งตอนต้นคลิปผมสัญญาว่าจะเปิดเผยเมนูนี้ มันไม่ใช่ของเสริม ไม่ใช่อาหารซูเปอร์ฟู้ดราคาแพง แต่มันคือสิ่งง่ายๆที่แทบทุกบ้านในไทยมีติดครัวนั่นคือมันเทศ นึ่งโรยเกลือทะเลเซลติกเบาๆฟังดูธรรมดาแต่ประโยชน์มหาศาลหลังจากเหนื่อยมาทั้งคืนมันเทศที่อุดม ด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยเติมไกลโคเจนให้กล้ามเนื้อจุดเด่นของมันเทศคือแป้งในมันเทศ ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดเหมือนอาหารเช้าอื่นๆ แต่ค่อยๆ ปล่อยพลังงานทำให้กล้ามเนื้อขาไม่อ่อนแรงไม่เป็นตะคริวหรือปวดเมื่อยเรื้อรังยามเช้านอกจากนี้มันเทศยังเป็นแหล่งโพแทสเซียมแมกนีเซียมแมงกานีส และวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยการไหลเวียนโลหิตที่ ขาควบคุมสัญญาประสาทและต่อสู้กับขาอ่อนแรงที่เกิดจากแร่ธาตุผิดปกติ โดยเฉพาะแมกนีเซียมถูกเรียกว่าแร่ธาตุผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เพราะช่วยให้ยืนและเดินมั่นคงลดอาการตะคริวและบรรเทาความตึงแข็ง แล้วเกลือหลักเกลือปรุงอาหารทั่วไปไม่เหมือนเกลือทะเลเซลติก ซึ่งเป็นเกลือทะเลธรรมชาติ ที่ไม่ผ่านการขัดสีมีแร่ธาตุเสริมมากกว่า 80 ชนิดที่ร่างกายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้องการ เพื่อให้กล้ามเนื้อหดตัวและคลายตัวอย่างสอดคล้องกันและป้องกันตะคริวเกลือเซลติกไม่ได้ทำให้ความดันสูงอย่างเกลือปรุงอาหารแต่ช่วยรักษาความสมดุลของของเหลวในกล้ามเนื้อ และเติมแร่ธาตุที่ถูกต้องในอัตราส่วนที่เหมาะสม เร่งฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้นขาจากการศึกษา โดยสถาบันโภชนาการแร่ธาตุแห่งประเทศฝรั่งเศส ในระยะเวลา 90 วันกลุ่มผู้เข้าร่วมที่รับประทานอาหารเช้าที่มีไฟเบอร์สูงเช่นมันเทศนึ่งร่วมกับเกลือทะเลที่อุดมด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม พบว่าความสมดุลในการทรงตัวดีขึ้นถึง 41% และอัตราการหกล้มลดลงเกือบ 50% วิธีใช้ง่ายๆเพียงโรยเกลือเซลติกลงเล็กน้อยบนมันเทศนึ่งร้อนๆครึ่งหัวรับประทานขณะอุ่นๆ ประมาณ 10 นาทีก่อนอาหารเช้ามื้อหลัก หลังจากดื่มน้ำอุ่น1แก้ววิธีนี้จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดเช้า และยังช่วยกระตุ้นการดูดซึมแร่ธาตุคุณอาจรู้สึกก้าวเดินเบาขึ้นชาและตะคริวลดลงขาแข็งแรงขึ้นยืนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น หากปฏิบัติแบบนี้ทุกเช้าเพียง1สัปดาห์หลายคนมักไม่ทันสังเกตอาหารเช้าเงียบๆแบบนี้แต่สำหรับผู้ที่อายุเกิน 60 ปีสิ่งนี้ถือเป็นระบบสนับสนุนเงียบๆที่ช่วยรักษาทรัพย์สมบัติอันมีค่าเมื่อสูงวัยนั่นคือความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างอิสระและมั่นใจกิจวัตรยามเช้าเพื่อเพิ่มความมั่นคงและความแข็งแรงของขาการรับสารอาหารที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ แต่ การฟื้นฟูและปกป้องความแข็งแรงของขาทุกวันคือสิ่งจำเป็นผู้สูงอายุสามารถสร้างกิจวัตรยามเช้าเล็กๆ ที่ส่งผลดีต่อความแข็งแรงความสมดุล และความมั่นใจได้อย่างมากอย่างแรก หลังตื่นนอนให้ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วผสมเกลือแร่ธรรมชาติเล็กน้อยหลายคนตื่นมารู้สึกขาหนักขาตึงหรือยืนไม่มั่นคง เพราะร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่หลังนอนทั้งคืนการดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือเซลติกหรือเกลือมาลาย1แก้ว ประมาณ 250 มล.กับเกลือเศษ1/5 ช้อนชา จะช่วยปรับสมดุลเกลือแร่ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ขาบรรเทาระบบประสาทและป้องกันตะคริวขณะเริ่มขยับตัว หลังจากค่อยๆจิบช้าๆประมาณ 5 นาที ก็เริ่มรับประทานอาหารเช้าข้อ 2 ให้ใช้เวลาแค่ 3 นาที ฝึกยกขา และทรงตัวไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องออกไปข้างนอก ยืนตัวตรงในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นแล้วยกขาข้างหนึ่งสูงจากพื้นประมาณ 5-10 เซนติเมตรค้างไว้ 10 วินาทีแล้ว สลับขาทำข้างละ 5 รอบท่าฝึกง่ายๆนี้จะช่วยพัฒนาสมดุล และการรับรู้ร่างกายลดความเสี่ยงหกล้มเมื่อลุกจากเตียงหรือ ออกจากห้องนอนยังช่วยเสริมกล้ามเนื้อบริเวณน่องต้นขาและสะโพก ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เสื่อมเร็วที่สุด เมื่อสูงอายุข้อ 3 อย่ารีบลุกจากเตียงเร็วเกินไปหลายคนมักรีบลุกเร็วเกินไปส่งผลให้มึนหัวขาอ่อน หรือแม้แต่ล้มควรนอนหายใจลึกๆ 3 ครั้งค่อยๆลุกขึ้นนั่งแล้วหมุนข้อมือข้อเท้าเบาๆสัก 2-3 ครั้งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปสมองและขาส่วนล่างทำให้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมั่นคงและลดอุบัติเหตุเมื่อลงมือร่วมกับโภชนาการที่ดี พฤติกรรมง่ายๆฟรีๆที่ใช้เวลาไม่นานเหล่านี้ จะเป็นหลักฐานสำคัญให้เคลื่อนไหวเองได้ในระยะยาวข้อ 4 ออกไปสัมผัสแสงแดดยามเช้าเพียง 5 นาทีริมหน้าต่างหรือที่ระเบียงแสงแดดตอนเช้าจะช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีตามธรรมชาติ ซึ่งเสริมสร้างกระดูกและช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียม โดยเฉพาะบริเวณข้อมือและข้อเท้าสำหรับใครที่เริ่มมีอาการขาอ่อนแรงหรือกล้ามเนื้อลีบยิ่งต้องให้ความสำคัญกิจกรรมเล็กๆนี้จะช่วยเสริมฐานรากให้ขาแข็งแรง และกระตุ้นกระบวนการทำงานในร่างกายข้อ 5 หลังตื่นนอนอย่าปล่อยให้หิวเกินไปนานๆร่างกาย จะเข้าสู่สภาวะสลายกล้ามเนื้อเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานหากไม่สามารถรับประทานอาหารเช้าครบถ้วนได้อย่างน้อย ควรทานอะไรง่ายๆ เช่นมันเทศ นึ่งครึ่งหัวไข่ต้มหรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อยการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยอาหารเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนโหมดร่างกายจากสลายกล้ามเนื้อมาเป็นฟื้นฟูและสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขาของคุณจะเริ่มฟื้นตัว ทีละวันถ้าปฏิบัติตาม 5 กิจวัตรง่ายๆนี้ พร้อมเทคนิคอาหารเช้าที่ได้แนะนำไปแล้วความรู้สึกขาไม่มั่นคงจะค่อยๆหายไปจะไม่ต้องกลัวตะคริว โดยไม่คาดคิดอีกต่อไปและที่สำคัญจะสัมผัสได้ถึงการควบคุมร่างกายอย่างแท้จริงในทุกเช้า คุณมีเวลาตัดสินใจเพียงช่วงสั้นๆทุกเช้าว่าวันนี้ขาของคุณจะอ่อนแรงลงไปอีกหรือไม่หรือจะเลือกทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาความแข็งแรงความมั่นคง และความเป็นอิสระของคุณเอง และนี่ก็คือเคล็ดลับดูแลสุขภาพขาในยามเช้าที่เรานำมาฝากในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นดูแลตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาหารเช้าอย่างมันเทศ นึ่งกับเกลือแร่การดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือเล็กน้อย หลังตื่นการฝึกยืนทรงตัวง่ายๆในห้องหรือการเปิดรับแสงแดดยามเช้าทุกอย่างล้วนแล้ว แต่เป็นขั้นตอนเล็กๆที่สร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตได้จริง ช่องฉลาดในวัยชราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสามารถนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงความมั่นคง และความมั่นใจในทุกก้าวเดินขอชวนทุกคนมาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันค่ะตลอดทั้งคลิปนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง เทคนิคไหนที่คิดว่าจะนำไปใช้จริงกับตัวเองหรือคนที่คุณรัก ลองเขียนตอบไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เสียงของคุณสำคัญมากสำหรับเรา เพราะแต่ละความเห็นคือแรงบันดาลใจ ให้ผู้สูงวัยอีกมากมาย หากคุณชอบวิดีโอนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ด้วยนะคะ เพราะการดูแลสุขภาพขาในแต่ละเช้าคือการลงทุนให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และมีความสุข ในทุกวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในทุกย่างก้าวค่ะ